วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาแบบนี้พร้อมแล้วที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายต่อหลายตอนเลยนะอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งก็ต้องเกาะกระแสกันสักหน่อยครับนะใครเป็นสาวกนะแฟนพันธุ์แท้นะองุ่นไซมัสแคทกันบ้างนะก็เรียกว่าเป็นผลไม้ที่ว่าเป็นเทรนด์ยอดฮิตในนะเป็นเทรนด์ยอดฮิตเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสเลยล่ะนะว่านะจะต้องมาหาหามาเพื่อที่จะรับประทานให้ได้เลยล่ะสำหรับองุ่นนะชัยมัสแคทนะครับนะสะกดตามนี้เลยองุ่นชัยมัสแคทนะแต่ว่าก็มีเรื่องดราม่าจนได้ครับคุณผู้ฟังนะเพราะว่ามีดราม่าเรื่องของสารตกค้างอยู่ในองุ่นชัยมัสแคทนะครับซึ่งผู้นำเข้าส่งออกวันนะครับว่าจีนอาจจะแบนผลไม้ไทยเอาแล้วนะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันตรงนี้นะครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของจังหวัดภูเก็ตครับที่จังหวัดภูเก็ตเปิดตัวโครงการ Urban X จับมือห้าประเทศในเอเชียอ่าเรื่องราวนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะและมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวมาตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยกันนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับเรื่องราวจาก โอ แอล อี ดี นะ โอ แอล อี ดี เนี่ยนะหรือ โอ แอล อี ดี เนี่ยนะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับนะกล้องมองกลางคืนเขาบอกว่า โอ แอล อี ดี สำหรับกล้องมองกลางคืนบางกว่าแผ่นกระดาษนะและประหยัดพลังงานด้วยอ้าวเรื่องราวนี้นะน่าสนใจอย่างไรนะมีประโยชน์อย่างไรมีจุดเด่นอย่างไรเดี๋ยวมาตามกันในช่วงของวิสถานโลกกันนะครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับช่วงวิทย์หน้าหนึ่งช่วงนี้นะเกาะกระแสกันซะหน่อยในเรื่องราวของผลไม้ที่นะเป็นที่ยอดฮิตกันในระยะหนึ่งนะก่อนที่จะมีกระแสดราม่าขึ้นมาก็คือเรื่องราวขององุ่นเอ่อองุ่นชัยมัสแคทนะครับซึ่งนะเป็น เป็นองุ่นที่นะได้รับความนิยมนะเห็นกันตามท้องตลาดตามห้างสรรพสินค้านะครับเยอะแยะมากมายเลยสำหรับเรื่องราวขององุ่นชัยมัสแคทแต่ว่านะก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นจนได้นะครับในเรื่องราวของสารตกค้างที่อยู่ในองุ่นชัยมัสแคทนะซึ่งตรงนี้ผู้นำเข้าส่งออกก็หวั่นนะจีนหวั่นว่าจีนเนี่ยอาจจะแบนผลไม้ไทยเลยนะครับซึ่งดราม่าสารตกค้างองุ่นชัยมัสแคทนะนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยนะตั้งข้อสังเกตหากตรวจสารตกค้างควรเช็คสินค้าทุกประเทศนะครับเชื่อได้เลยนะว่าตอนนี้ผลกระทบเกิดขึ้นทุกภาคส่วนตั้งแต่ผู้นำเข้าถึงแม่ค้าตามตลาดนะหวั่นจีนเอาคืนแบนผลไม้ไทยนะซ้ำเติมผู้ส่งออกผลไม้ไปจีนครับ ลูกเต่งเรียงชิดติดกันสีเขียวสดชวนรับประทานนะลองนึกภาพดูนะครับก็เป็นลักษณะขององุ่นชัยมัสแคทนะผลไม้ นำเข้าอันโด่งดังจากต่างแดนที่ช่วงนี้นะคุณผู้ฟังก็เห็นได้ตามนะเห็นได้ทั่วไปเลยนะตามท้องตลาดและห้างสรรพสินค้าหลายคนนะต่างควักเงินซื้อเพื่อลิ้มลองรสชาติดูสักครั้งนะคุณผู้ฟังเป็นแบบนี้หรือเปล่านะขณะที่ผลไม้นี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะและอยู่ในขาขึ้นเลยทุกอย่างก็ต้องสะดุดลงครับเพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือไทยแพนครับร่วมกับนิตยสารฉลาดซื้อครับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ครับตั้งโต๊ะแถลงผลทดสอบสารเคมีเกษตรในองุ่นชัยมัสแคทนะครับ นะทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนะข้อมูลบางส่วนนะบอกว่ามีการเก็บตัวอย่างองุ่นชัยมัสแคททั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวอย่างจาก สิบห้า สถานที่จำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลทั้งในห้างสรรพสินค้าและตามตลาดขายผลไม้นะครับซึ่งมีราคาตั้งแต่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย ไปจนถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะก่อนส่งต่อไปยังห้องปฏิบัติการ บี วี เอ คิว นะซึ่งได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ นะ หนึ่ง เจ็ดพันยี่สิบห้า นะ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยแหละนะถ้าเรียงตัวนะครับเพื่อวิเคราะห์ หาสารพิษตกค้างนะจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชโดยประเทศผู้ผลิตองุ่นไชมัสแคทยี่สิบสี่ ตัวอย่างนะครับสุ่มซื้อจากการสั่งออนไลน์สองตัวอย่างจากร้านค้าและตลาดเจ็ดตัวอย่างและจากโมเดิร์นเทรดสิบห้าตัวอย่างสามารถนะระบุได้เพียงเก้าตัวอย่างว่ามาจากจีนอีกสิบห้าตัวอย่างไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ผลตรวจสอบครับพบว่า เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างองุ่นไชมัสแคท หรือยี่สิบสามจากยี่สิบสี่ตัวอย่างเลยนะพบสารพิษตกค้างเกินค่ากฎหมายที่กำหนดนะครับ ซึ่งหลังจากมีข่าวดังกล่าวออกไปภาพที่ตามมาคือองุ่นไชมัสแคทราคาร่วงชนิดที่เรียกว่าดิ่งเหวเลยนะจนเกือบจะแจกฟรีเลยก็ว่าได้ไม่รู้แจกฟรีจะมีใครเอาหรือเปล่านะแล้วภาพจำขององุ่นชนิดนี้ก็กลายเป็นลบทันทีนะครับทางด้านเพจนะของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับนะก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะประจำภาควิชานะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแล้วก็ท่านเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวความบางส่วนนะครับว่าเมื่อไปเจาะดูในรายละเอียดของผลการศึกษาก็พบว่าจริงๆแล้วแทบทุกตัวอย่างที่ตรวจนั้นมีค่าปริมาณของสารเคมีตกค้างยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดตามมาตรฐานโคเด็กนะก็คือ ซี โอ ดี อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งวันเดียวกันนั้นนะทางอย.ครับได้ออกมาชี้แจงครับว่าสารตกค้างนะสารตกค้างที่ตรวจพบในองุ่นไชมัสแคทมีเพียงตัวอย่างเดียวที่พบคลอไพริฟอสซึ่งกฎหมายห้ามใช้นะส่วนสารตกค้างอื่นๆมีทั้งกลุ่มที่กฎหมายในระบุค่าความปลอดภัยซึ่งผลการตรวจไม่เกินเกณฑ์ความปลอดภัยที่กำหนดนะและกลุ่มสารกำจัดศัตรูพืชที่ระดับสากลไม่ได้จัดอยู่ในรายการเฝ้าระวังเนื่องจากไม่มีข้อมูลการก่ออันตรายนะขอผู้บริโภคอย่าตื่นตระหนกนะครับทางนี้อย.ได้ยกระดับการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและขอให้ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการล้างผักผลไม้อย่างถูกวิธีนะเพื่อลดสารตกค้างครับซึ่งความคิดเห็นจากนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยนะทางด้านนายสัญชัยปุรณชัยคีรีนะครับนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยนะก็บอกนะครับพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าไม่ได้มองว่านี่เป็นการสุ่มตรวจองุ่นจากจีนแต่เป็นการเจาะจงตรวจองุ่นจากจีนนะทีนี้เขาก็พูดเองว่าองุ่นในไทยมีที่มาทั้งหมดแปดประเทศแต่กลับเลือกเจาะแค่องุ่นจากจีนซึ่งเป็นช่วงที่องุ่นจีนกำลังออกผลและเข้าสู่ตลาดครับนะซึ่งองุ่นทุกประเทศมีสารตกค้างหมดแต่ตกค้างในเกณฑ์ปลอดภัยหรือไม่นะตรงนี้ต่างหากที่เขามองว่าเขาต้อง ทาง ทางนานาต้องชี้แจงส่วนที่บอกว่าเกินมาตรฐานต้องดูว่ามาตรฐานไหนครับสากลไทยหรือจีนถ้าอยู่ในไทยก็ควรอ้างมาตรฐานไทยดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้ทำขึ้นเพื่ออะไรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับนายสัญชัยนะบอกว่าสิ่งที่น่าสงสัยเลยก็คืออย.จะร่วมแถลงทำไมในเมื่อนะทางเขาเองเป็นเอกทางเขานะเขาเป็นเอกชนและอย.เป็นหน่วยงานภาครัฐยิ่งไปกันใหญ่นะครับเพราะตอนแถลงอย.บอกไม่ปลอดภัยพอมาอีกวันกลับออกมาประกาศว่าหากล้างให้ดีก็ปลอดภัยกินได้นะครับแต่นะครับคุณสัญชัยมองว่ามันไม่ทันแล้วเพราะผลกระทบเกิดขึ้นแล้วนะครับนะซึ่ง การตรวจไม่ผิดแต่มองว่านะต้องตรวจรอบด้านนะครับและถ้าตรวจก็ใช้ชื่อหัวข้อว่าตรวจสารตกค้างในองุ่นในองุ่นนะครับต้องไม่ใช้คำแบบที่เสนอข่าวทั่วไปนอกจากนั้นนะครับอยากให้มี paper ชัดเจนนะเพราะเมื่อเป็นนิติบุคคลอาจถูกว่าจ้างจากใครก็ได้นะครับซึ่งนะคุณสัญชัยนะมองแค่มองถึงความเป็นธรรมและเป็นกลางนะครับถ้าชัดเจนก็จะไม่ตั้งข้อสงสัยเลยนะเพราะยอมรับว่าสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานก็มีไม่ได้มาตรฐานก็มีนะครับซึ่งนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยบอกว่าเรื่องต่อไปที่สงสัยเลยก็คือจีนเนี่ยจะตอบโต้เราอย่างไรตอบโต้ไทยอย่างไรเนี่ยแหละนะครับเพราะนะก็ยังไม่โต้ทางจีนก็ยังไม่โต้ตอบทันทีนะครับก็ต้องพิจารณากันก่อนนะซึ่งถ้าจีนไม่โอเคจะทำยังไงนะสุ่มตรวจทุเรียนไทยนะไทยเราจะรับได้ใช่ไหมนะครับนะซึ่งมีคำถามมาว่าโดยปกติหน่วยงานภาครัฐมีการสุ่มตรวจของนำเข้าหรือไม่นะครับก็ได้รับคำตอบว่ามีอยู่แล้วครับนะแต่ถ้าตรวจเจอหน้าด่านก็เขาจะไม่ประกาศว่าเจอของบริษัทไหนนะก็ไม่มีการแถลงข่าวแต่จะทำหนังสือไปทางทูตเกษตรว่าตรวจเจออะไรนะครับซึ่งขณะนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นจากการแถลงวันนั้นทำให้เกิดผลกระทบไปหมดเลยนะครับผู้ประกอบการเสียหายของนำเข้าก็เสียหายนะวันนั้นนะครับนะได้เดินเข้าบ้านสิ่งที่น่าเศร้าเลยก็คือนะครับทางคุณ นะครับคุณสัญชัยเองนะก็คุณสัญชัยเองก็ได้เห็นองุ่นชัยมัสแคทที่ยังห่อเรียบร้อยตั้งอยู่บนถังขยะนะครับนะก็เลยดูน่าสลดนะครับก็ต้องยอมรับว่าการนำเสนอข่าวถ้าสื่อก่อไม่ติดกระแสก็ไม่ได้ยอดไลค์นะครับทุกคนก็รีบๆทำให้ได้ยอดไลค์นะจะจริงหรือไม่ก็ยังไม่ได้ตรวจสอบสารตกค้างมีในพืชผักผลไม้นะพืชผักผลไม้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ปลอดภัยหรือไม่ต้องนำเสนอให้ถูกการตรวจหาสารไม่ใช่เรื่องผิดแต่อาจจะผิดที่การสื่อสารนะครับอ่ะก็ นะปรากฏนะไปเป็นมาๆก็เป็นเรื่องราวของการสื่อสารนะครับนะก็ต้องนะได้ข้อมูลอะไรก็ต้องนะไตร่ตรองดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะมัน ข้อมูลประมาณนี้เนี่ยนะจะมีมีความเท็จจริงอย่างน้อยนะครับมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนะอย่างที่ถ้าอ้างอิงตามนี้ก็แปลว่าผักผลไม้โดยปกติก็จะมีอาจจะมีสารอยู่แล้วล่ะแต่ว่า จะมีนะครับสารเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนะที่นะไม่ก่อให้เกิดอันตรายมากเกินไปไหมนะครับตรงนี้เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะการสำคัญมากถ้านะมองเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะการให้ความรู้นะครับมากขึ้นนะให้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็อาจที่จะนะไม่อาจจะไม่ด่วนสรุปไปซัดทีเดียวนะแต่ว่าก็จะได้นะได้ข้อสรุปที่ว่าได้ผ่านการไตร่ตรองมาก่อนเนี่ยแหละนะครับเรื่องนี้นะสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับนะเรื่องราวของเอ่อเหตุดราม่าสารตกค้างนะสารตกค้างองุ่นไชน์มัสแคทนะครับนะผู้นำเข้าส่งออกหวั่นว่าจีนนะอาจจะแบนผลไม้ไทยนะครับอ่ะก็ต้องตามกันต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้นะนะเป็นอย่างไรต่อไปนะก็ลองตามกันต่อนะครับนะ ซึ่งถ้า มีถ้าเป็นไปได้เนี่ยหากมีข้อมูลอัปเดตนะก็ทางรายการนะครับวิทย์ดีเด็ดก็จะ อาจจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับหรือว่าก็ต้องติดตามข่าวสารนะครับตามสื่อต่างๆนะครับอย่างมีสตินะครับอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะเรื่องราวจากจังหวัดภูเก็ตนะครับเปิดตัวโครงการ Urban Act จับมือห้าประเทศในเอเชียนะครับอ่าเรื่องราวของโครงการ Urban Act จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวมาตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีบันทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับนะสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังนะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สะดวกช่องไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งนะสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพิ่มเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับฝากไว้ด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับจากจังหวัดภูเก็ตครับนะเปิดตัวโครงการ Urban Act นะพร้อมเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำและ ฟื้นนะ และฟื้นตัวได้นะครับร่วมมือกับนะห้าประเทศในเอเชียครับตรงนี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะก็คือเมื่อวันศุกร์นี้เองครับที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้จังหวัดภูเก็ตครับนายสมาวิทย์สุพันธ์ภัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดและกล่าวปาฐกถาในการประชุมเปิดตัวโครงการพัฒนาเมืองแบบองค์รวมเพื่อส่งเสริมการเติบโตแบบคาร์บอนต่ำและการเป็นเมืองที่ฟื้นตัวได้นะหรือ Urban Act ครับพื้นที่นำร่องจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายไฮ ไฮนริกกูเดนุชครับผู้อำนวยการโครงการ Urban Act นางสาวอัญชลีตันวานิชครับที่ปรึกษาด้านการผังเมืองจากกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงเอ่อกระทรวงมหาดไทยนะผู้แทนจาก จิสนะหรือกิสเนี่ยนะ จี ไอ แซด นะกิสหรือจิสเนี่ยนะครับและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมโดยในส่วนพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมรับฟังและเสนอแนะข้อมูลของจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยโครงการนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากแผนงานปกป้องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับสากลหรือ ไอ เค ไอ ครับโดยกระทรวงเศรษฐกิจและการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีหรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เค ครับเป็นโครงการระดับภูมิภาคที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำและฟื้นตัวได้นะรวมทั้งมีส่วนร่วมในการดำเนินการตามเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับชาติและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีการดำเนินการร่วมกันกับห้าประเทศในเอเชียแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียอินโดอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์และไทยด้วยนะซึ่งนำร่องในจังหวัดภูเก็ตเชียงใหม่และขอนแก่นครับทางด้านนายไฮนริกกูเดนุชนะครับผู้อำนวยการโครงการ Urban Act นะบอกว่าในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะทั้งในเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำท่วมนะจึงเป็นเหตุสำคัญที่นะได้มาจัดกิจกรรมและโครงการ Urban Act ในพื้นที่นี้โดยหวังว่านะจะได้รับข้อมูลจากคนในพื้นที่เพื่อนำไปต่อยอดในการจัดทำโครงการต่อไปในอนาคตได้ครับอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะมาช่วยกันนะครับ พัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำแล้วก็ฟื้นตัวได้นะจากสภาวะที่นะครับ สภาวะที่บอกก็เรียกว่าเป็น สภาวะปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเลยล่ะนะโดยเฉพาะเรื่องราวของปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยแหละนะที่นะทุกวันนี้ทั่วโลกกำลังกำลังเผชิญอยู่แล้วก็นะหลายต่อหลายหน่วยงานก็กำลังที่จะหาทางนะผลักดันแก้ปัญหานะได้ผลักดันเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับแล้วก็ นะครับแต่ละหน่วยงานแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนก็นะครับได้มีการหารือหาทางนะแก้ไขปัญหาในเรื่องราวของภาวะโลกร้อนรวมไปถึงเรื่องราวของการพัฒนาเมืองแบบคาร์บอนต่ำแล้วก็ฟื้นตัวได้นะครับอาภูเก็ตก็ได้นำร่องแล้วนะครับนะจังหวัดอื่นๆว่าไงครับนะก็มาช่วยกันได้เลยนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากจังหวัดภูเก็ตนะครับกับการเปิดตัวโครงการ Urban Act จับมือห้าประเทศในเอเชียนะโดยเฉพาะเอเชียแปซิฟิกเนี่ยแหละนะครับนะนะในเอในเอเชียแหละถ้าพูดง่ายๆก็คือจีนอินเดียนะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยนะครับโดยนะ head เลยก็คือจากประเทศเยอรมนีนั่นเองนะครับอ่านี่คือเรื่องราวจากวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของ โอ แอล อี ดี ครับ โอ แอล อี ดี นะเป็นเทคโนโลยีสำหรับกล้องมองกลางคืนครับบางกว่าแผ่นกระดาษและประหยัดพลังงานด้วยเอาเรื่องราวนี้จะเป็นเช่นไรตามกันต่อครับกับวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก มาถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับนะในรายการวิทย์ดีเด็ดครับเรื่องราวของเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ครับกำลังเปลี่ยนแปลงการออกแบบกล้องมองกลางคืนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีขนาดบางกว่าแผ่นกระดาษและช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลฟลอริดาครับพัฒนากล้องมองกลางคืนให้มีขนาดบางและเบาบางเบากว่าเดิมมากนะบางแล้วก็เบากว่าเดิมมากเลยนะโดยทำให้บางกว่าแผ่นกระดาษและประหยัดพลังงานสูงขึ้นด้วยคุณสมบัติการแสดงภาพที่คมชัดในที่ที่มีแสงน้อยเหมาะสำหรับการใช้งานในหน่วยทหารและการกู้ภัยครับการพัฒนาเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ครับได้รับความสนใจอย่างมากในวงการอิเล็กทรอนิกส์และล่าสุดครับได้นำมาใช้ในการผลิตกล้องมองกลางคืนซึ่งทำให้อุปกรณ์เหล่านี้มีขนาดบางลงครับผลการวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Optica นะ Optica นะโดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลฟลอริดาครับชี้ให้เห็นเลยนะว่า โอ แอล อี ดี ครับสามารถให้ภาพที่คมชัดในที่แสงน้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะพร้อมกับลดน้ำหนัก ของอุปกรณ์ลงอย่างมากการออกแบบใหม่นี้ทำให้กล้องมองกลางคืนมีขนาดที่เบาเออบางกว่านะมีขนาดที่บางกว่าแผ่นกระดาษและสะดวกต่อการพกพานะเพราะว่านะครับน้ำหนักเบากว่าเดิมมากนะการใช้งาน โอ แอล อี ดี ในกล้องมองกลางคืนนะครับไม่เพียงแต่ช่วยทำให้อุปกรณ์มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้นแต่ยังประหยัดพลังงานได้อย่างมีนัยสำคัญเทคโนโลยีนี้นะครับช่วยลดการใช้พลังงานลงได้มากเมื่อเปรียบเทียบกับกล้องมองกลางคืนแบบเดิมทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้นานขึ้นในสภาวะที่ไม่สามารถชาร์จหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้บ่อยครั้งนอกจากนี้การทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงแสดงให้เห็นว่ากล้องที่ใช้ โอ แอล อี ดี สามารถสร้างภาพที่มีความคมชัดแม้อยู่ในสภาวะแสงน้อย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับหน่วยงานที่ต้องทำงานในเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะครับ อย่างเช่นทหารหรือหน่วยกู้ภัย การลดขนาดและน้ำหนักของอุปกรณ์ยังช่วยลดความเมื่อยล้าในการใช้งานระยะยาวนะครับ อนาคตของเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ในกล้องมองกลางคืนนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะที่จะถูกนำมาใช้งานในอุตสาหกรรมหลากหลายนะครับ หลากหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการสำรวจแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน การพัฒนานี้ไม่ได้เพียงแค่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยลดการใช้พลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องการอุปกรณ์ขนาดเล็กแต่มีคุณภาพสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เรื่องราวของ นะเทคโนโลยีกล้องนะครับ เทคโนโลยีเลนส์เนี่ยก็นะครับนะเทคโนโลยีต่างๆนี้ก็ถือได้ว่า นะครับได้พัฒนานะครับมากยิ่งยิ่งขึ้นก็ไม่ทราบว่าอนาคตข้างหน้าก็จะพัฒนาอะไรต่อมีอะไรได้นะครับมากขึ้นใช้งานได้สะดวกยิ่งกว่าเดิมหรือไม่อันนี้คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นนะครับจากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลฟลอริดานะกับการพัฒนาเทคโนโลยี โอ แอล อี ดี นะครับสำหรับกล้องมองกลางคืนที่บางกว่าแผ่นกระดาษและประหยัดพลังงานอีกด้วยแถมน้ำหนักเบาอีกด้วยนะครับพกพาไปไหนได้สะดวกเลยนะอ่ะมาถึงท้ายรายการครับนะคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามนะรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับก็เข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วเลือกรายการเลือกตอนนะที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังแล้วก็คลิกไปที่คลิปนั้นๆแล้วก็นะติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะก็มาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธแล้วราชดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด